สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้กำลังแกงหวายนะครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วครับ แต่ว่า <laughs> แกงหวายยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย กลับมาจากสวนค่ำครับ ไปสับหวายมาเนี่ยเห็นไหมครับ กว่าจะได้กิน นี่ครับ อันนี้คือแกงหวายนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ แกงใส่ ซี่โครงหมูนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำยะนางนะครับ แล้วก็นี่เตรียมไว้นะครับ ใบ แมงลักนะครับ แล้วก็ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นข้าวเบือครับ นี่ครับ กำลังเดือดเลยครับ ใกล้สุกแล้วล่ะครับ หิวข้าวก็หิวครับ นี่ แต่ว่าอร่อยมากนะครับ แกงหวายเนี่ยครับ มีแต่ยอดอ่อนๆนะครับ กว่าจะได้กินครับ เวลาเราไปตัดเนี่ยก็ลำบาก หนามเยอะครับ ต้องระวังหนามครับ นี่ครับ ดูกระดูกหมูกระดูกข้างครับ หวายก็หนออวบๆนะครับ ท่อนใหญ่ๆนะครับ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ รออย่างเดียวรอเวลาเอา ต้นหอม กับใบแมงลักแล้วก็ข้าวเบือใส่นะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวจะเอา นี่ครับ ต้นหอมนี่ลงครับ ต้นหอมลงก่อนครับ ต้นหอมลงครับ นี่ครับ นี่ครับต้นหอมลง ใกล้เสร็จแล้วครับ ต้นหอมลงครับ แล้วก็ข้าวเบือนะครับ เอาข้าวเบือตาม เพราะผมชอบน้ำข้นๆนะครับ ยิ่งข้าวเบือใส่ในข้นๆ แล้วก็จะอร่อยเทลงหมดเลยครับ จวกนี่ครับ นี่ข้าวเบือครับ อันนี้เราก็จะคน นะครับ ขั้นตอนการปอกการหาเนี่ยนะครับ ลงบ่อยแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมหน่อบวบน่ากินไหมครับ ขาวๆครับ น่ากินมากครับ แล้วรอสักหน่อยเราก็จะเอา ให้ข้าวเบือสุกก่อนนะครับ ตอนที่เราเสร็จเราค่อยเอาใบแมงลักลงครับ นะครับ นี่ครับคราวนี้เสร็จแล้วนะแล้วเราก็จะเอานี่แมงลักลงเลยครับนี่ใส่เยอะๆครับหอมๆนี่ใบแมงลัก แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะครับใส่แมงลักไปเนี่ยนะครับ อพอแล้วนะครับเราก็คนให้ใบแมงลักมันยุบ ให้มันยุบลงไปครับเนี่ยมันก็จะได้หอม นี่ครับเรียบร้อยแล้วแกงหวายครับ
ตักส่ำนี้ก็
นี่ครับเห็นไหมน่าทานไหมครับ แกงหวายครับใส่กระดูกข้างหมูนะครับนี่ อร่อยมากๆครับสุดยอดสมการรอคอยตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะครับยังไม่ได้รับประทานอาหารเย็นเลย ครับกลับมาจากสวนค่ำ เสียงพี่จันหอมแจ้วแจ้วอยู่นะครับเปิดเปิดพี่จันหอมไว้นะครับ <laughs> เปิดพี่จันหอมไว้ให้ช่วยทำกับข้าว ครับ มาครับคราวนี้ลงมือกินกันเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามช่องพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ